ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอเรื่องเล่าของตัวเทพ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณเพจ Referee Number Four ที่ได้แปลเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ชมกัน ยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจดีๆเพจนี้กันไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะต้องชอบกันแน่ๆเลยทีเดียว และก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจตัวเทพฟุตบอลของผมไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะไม่พลาดคลิปต่างๆของเราแน่นอน วันนี้ขอเสนอเรื่อง William Moore ถ้าผมตายโปรดพาผมไปยัง Old Trafford สตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับ เคยกล่าววาทะอันยิ่งใหญ่ที่เขามีต่อสโมสรลิเวอร์พูลว่า ถ้าผมตายอย่าส่งผมไปโรงพยาบาล นำร่างของผมไปยังแอนฟิลด์ ผมเกิดที่นั่น และขอตายที่นั่น แต่มาในวันนี้นะครับ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุ่นคุณปู่รายหนึ่ง ซึ่งก็คือคุณปู่ William Moore ที่เสียชีวิตไปในวัย แปดสิบ ปี ก็ได้รับความปรารถนาสุดท้ายในชีวิตของเขา ในการนำเถ้ากระดูกไปโรยไว้ที่สนาม Old Trafford สนามเหย้าแห่งถิ่นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรอันเป็นที่รักของเขามาอย่างยาวนาน ซึ่งก็คล้ายกับความปรารถนาของสตีเวนเจอร์ราร์ดที่ให้นำเขากลับมายังถิ่นแอนฟิลด์ยังไงอย่างนั้น ซึ่งคุณปู่มัวได้เสียชีวิตจากโรคเนื้องอกในสมองไปเมื่อปลายปีก่อนนี้เอง ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาที่แมนยูได้แชมป์ไปครอง ศึกฟุตบอลในนัดนั้นเป็นหนึ่งในความฝันของคุณปู่มัวที่อยากมาชมเกมที่ทีมปีศาจแดงไปเตะที่เวมบลีย์ ซึ่งความฝันนี้ของคุณปู่มัวก็เป็นจริงได้จากการเชื้อเชิญของลุคชอ กองหลังพลังหนุ่มของทีมปีศาจแดงที่ได้จ่ายค่าตั๋วให้ครอบครัวของคุณปู่มัว เพื่อมาดูเกมเตะในเกมนี้ในสนามเวมบลีย์อันศักดิ์สิทธิ์ ลุคชอได้ซื้อที่นั่งชั้นบล็อกให้ครอบครัวมัวมาดูเกมเตะ หลังจากที่ทราบอาการป่วยของแฟนบอลรุ่นเก่ารายนี้ ผ่านการนำเสนอของสำนักข่าวอังกฤษ เขาพูดถึงสิ่งที่ตนทำลงไปว่า ความปรารถนาของผมคืออยากเห็นปู่มัวมาชมเกมนี้ได้อย่างเหมือนที่แกหวังไว้ครับ ซึ่งในการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศนั่นเอง ปู่ William Moore ก็ได้เห็นกัปตันเวลูนี่ชูถ้วย เอฟ เอ คัพไปครองอย่างสมใจ จนปลายปีที่ผ่านมา ปู่มัวได้เสียชีวิตด้วยโรคเนื้องอกในสมอง สิริรวมอายุ แปดสิบ ปี ความปรารถนาสุดท้ายของคุณปู่ คือการได้นำเถ้าตนมาโรยไว้ที่สนาม Old Trafford ซึ่งความปรารถนาครั้งสุดท้ายนี้ของคุณปู่มัว ก็ได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานข่าว Manchester Evening News สำนักงานข่าวฟุตบอลประจำเมืองแมนเชสเตอร์ ที่ได้ติดต่อขอความร่วมมือไปยังทีมปีศาจแดง ในการโรยเถ้ากระดูกของแฟนบอลพันธุ์แท้รายนี้ ไว้ที่โรงละครแห่งความฝัน ซึ่งทาง Old Trafford ก็ได้ยินยอมและช่วยเหลือเป็นอย่างดี ลอรีแอน บุตรสาววัย สี่สิบหก ปีของคุณปู่มัวผู้ล่วงลับ กล่าวขอบคุณ Manchester Evening News ว่า สิ่งที่ Manchester Evening News ทำให้กับคุณพ่อของฉัน นั้นมันเหลือเชื่อมากๆ เพราะเราไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะพาท่านมาอยู่ที่นี่ได้จริงๆ คุณทำให้ความปรารถนาสุดท้ายของท่านเป็นความจริง ถ้าเรื่องราวของพวกเราไม่ได้ตีพิมพ์ลงในบนหน้าหนังสือพิมพ์ พ่อก็คงไม่ได้ไปชมเกมเกมนั้น นั่นก็คือเกม เอฟ เอ ครับ ที่ลุคชอส่งตั๋วมาให้ ฉันไม่อาจกล่าวขอบคุณลุคชอได้มากเพียงพอ เท่ากับสิ่งที่เขามอบให้เรา เขาดีต่อพวกเรามากๆ เราโรยเถ้าของคุณพ่อกับคุณแม่ไว้ พวกเขาทั้งคู่เป็นแฟนบอลปีศาจแดงมาอย่างยาวนาน การได้โรยเถ้าของพวกเขาไว้ที่นี่ เพื่อแสดงความรักที่พวกเขามีต่อทีมปีศาจแดงไปตลอดกาล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกคุณน่าทึ่งมากๆ พวกเขาเห็นอกเห็นใจ และใส่ใจพวกเราเป็นอย่างมาก พวกเขารู้ว่าพ่อกับแม่เป็นคนพิเศษมากแค่ไหนสำหรับเรา สโมสรแมนยูบอกกับเราว่า เราสามารถมายังสนาม โดยไม่ต้องใช้บัตรผ่าน เพื่อมาวางดอกไม้ที่สนาม เพื่อระลึกถึงพ่อกับแม่ได้ ในวันครบรอบวันเกิด และครบรอบวันตายของพวกท่านตราบเท่าที่เราต้องการ มาถึงตอนนี้นะครับ เมื่อผมพากย์จบแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกอิ่มเอมใจ แทนคุณปู่มัวนะครับ ที่ทีมโปรดของแกดีกับแกมากขนาดนี้ ก็ขอให้คุณปู่ไปสู่สุคตินะครับ คุณปู่มัว จากตัวเทพฟุตบอล